ครับเรามาดูวิธีการนะครับเข้าเรียนนะครับบทเรียนออนไลน์นะครับ วิธีการสร้าง Google Classroom นะครับสำหรับคณะครูนะครับเบื้องต้นนะครับให้เราเข้าเบราว์เซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือ Explorer ก็ได้นะครับ ให้เราพิมพ์เข้าไปนะครับตรง URL ตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์เข้าไปนะครับ classroom นะครับ .google.com นะครับเสร็จแล้ว enter เข้าไป นะครับเมื่อ enter เข้าไปแล้วให้เราทำการ นะครับเข้าระบบ นะครับด้วยบัญชีอีเมลของเราที่ มีอยู่ นะครับก็ให้พิมพ์ นะครับอีเมลของเราลงไป นะครับเสร็จแล้วให้คลิกถัดไปนะครับ หลังจากนั้นให้ใส่รหัสผ่าน นะครับให้ใส่รหัสผ่าน ให้เข้าระบบให้สมบูรณ์นะครับหมายถึงว่าให้เข้าระบบ ถูกต้องนะครับสามารถที่จะใช้บัญชีนี้ได้ นะครับเมื่อเรานะครับเข้ามาในห้องนะครับห้องเรียนของเราแล้วนะครับให้เรา คลิกไปที่เครื่องหมายบวกเสร็จแล้วนะครับคลิกไปที่คำว่าเข้าร่วมชั้นเรียน นะครับให้พิมพ์นะครับรหัสชั้นเรียนนะครับที่ผมกำหนดไว้ให้ นะครับ 4S7S4MS นะครับเสร็จแล้วกดเข้าร่วม ระบบก็จะดึงนะครับเราเข้าไปยังห้องเรียนของเรานะครับเมื่อเรากรอกรหัสถูกนะครับเราก็จะมาพบกับหน้านี้นะครับเสร็จแล้วให้เป็นเมนูคำว่างานของชั้นเรียน นะครับหลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกนะครับเรียนใน เนื้อหานะครับที่ผมได้ใส่ไว้ให้นะครับ ตอนแบ่งออกเป็นตอนนะครับตอนไหนที่ บางคนอย่างเช่นการสมัครอีเมลนะเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเรียนนะครับผมทำเผื่อไว้สำหรับบางคนที่ยังไม่มี email address นะครับหรืออยากจะสมัคร email address ใหม่นะครับก็แบ่งออกเป็นตอนๆไว้ให้นะครับสามารถคลิกเข้าไปเรียนได้เลยนะครับหากมีข้อสงสัย นะครับตรงไหนนะครับให้ พิมพ์นะครับพิมพ์ถามไว้ในนี้ได้เลยนะครับหรือจะถามส่วนตัวก็ได้ นะครับวิธีการเข้าเรียนออนไลน์ก็มีประมาณนี้ครับ